จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับตอนนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเดินล่างนะคะสำหรับสูตรคำนวณเดินล่างนี้นะคะโค้งสุดท้ายในงวดวันที่1พฤศจิกายนพศ2563นะคะสูตรคำนวณเดินล่างนี้นะคะที่ลงให้ท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมก็เข้ามาตรงๆนะคะสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะเด็กเด่นของเรานะคะก็เขานะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วในงวดวันที่1พฤศจิกายนเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16พฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมมารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะเดินล่างนะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินล่างนี้นะคะ ทางเราลงให้ท่านผู้ชมนะคะระยะสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเลขเด่นที่คำนวณได้นะคะเลข0เลข2และเลข6นะคะท่านผู้ชมเลข0เลข2และเลข6นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก40นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะเลข0ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวออก40นะคะ40นี้คืองวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณเดินล่างนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สำหรับสูตรนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนบวกหลักร้อยครั้งที่1นะคะ บวก2บวก4นะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะที่เดินตอนนี้มีตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักมือนะคะเลข0 0บวก4ได้4 4บวก1นะคะได้5ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก2นะคะได้7 7บวก4นะคะได้11ได้เลข1สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลข5เลข7และเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข5เลข7และเลข1นะคะนี่คือเลขเด่นเดินล่างนะคะในงวดวันที่16พฤศจิกายนนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ